ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรัก เข้มข้น จะเป็นประพันธ์ของกรุงยอฉัตร มาทวีหนุ่มชาวไร่ที่พอใจกับการใช้ชีวิตอยู่กับตายายโดยไม่สนใจกับการเป็นทายาทเศรษฐีที่บิดาและย่ายัดเยียดให้จนกระทั่งบิดาเสียชีวิตลงเขาต้องไปร่วมงานศพของบิดาหรือจะเป็นเพราะกามเทพที่หลงทางห่างหายจากชีวิตของเขาได้กลับมาใหม่ครั้งหนึ่งทำให้เขาได้กลับมาพบกับคนรักที่เคยจากไปนานแสนนานแต่ก็ต้องได้รู้ความจริงที่แสนเจ็บปวดว่าทิพย์มนทาได้กลายเป็นภรรยาของเมธีพี่ชายต่างมารดาของเขาเพราะการวางแผนของย่าแล้วเขาจะต้องทำอย่างไรให้กามเทพกลับมาแผงสอนให้กับเขาทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งไม่หลงทางกับชีวิตของเขา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง กามเทพหลงทาง
ไม่เหมือนกันหรอกอิน ใครที่ทำงานก็ต้องได้เงินเดือน ไม่ว่างานจะหนักหรือไม่หนัก ก็ถือว่าเราเอากำลังกายไปแลก แล้วก็ไม่ต้องพูดเรื่องนี้อีกนะ ยังไงซะ เราก็มีศักดิ์เป็นน้องของพี่
อินกราบขอบพระคุณพี่ทิพย์อีกครั้งค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ว่ายังไง อินก็จะอยู่ที่นี่ ดูแลคุณลุงคุณป้าไปตลอด จนกว่าพี่ทิพย์จะไม่ต้องการค่ะ
ขอบใจมากจ้ะ
คุณย่าอยู่ไหนครับแม่ผมต้องการพบคุณย่าเดี๋ยวนี้
อะไรกันตะวี คุณย่าหลับไปแล้ว ค่อยมาพบคุณย่าพรุ่งนี้ไม่ดีกว่าเหรอลูก
ไม่ครับไม่ผมจะพบคุณย่าเดี๋ยวนี้คุณย่าครับคุณย่าคุณย่า
อ้าว เข้ามาสิในวี มีอะไรก็เข้ามาคุยกันในห้อง ตะโกนเสียงดังโวยวายชะเดี๋ยวชาวบ้านเขาก็ด่าเอาหรอก
ทิพย์ไปไหนครับคุณย่าบอกผมมาเดี๋ยวนี้นะ
เมียของแกไม่ได้ถูกลักพาตัวไปไหนหรอกสบายใจได้
แล้วเขาไปไหนล่ะ
หนูทิพย์โทรมาขออนุญาตย่าแล้ว
ขอไปไหนครับเขาบอกหรือเปล่า
บอกจ้ะ บอกว่าจะขอไปพักฟื้นที่กรุงเทพกับพ่อแม่เขา
ไปกรุงเทพอย่างนั้นเหรอครับ สภาพนั้นไปกรุงเทพได้ยังไงอะ ให้รถของโรงพยาบาลไปส่งหรือเปล่าครับคุณย่า
เปล่า เห็นว่าเพื่อนที่ชื่อทันลางานแล้วก็พาไปส่งที่กรุงเทพ
แล้วคุณย่าเห็นดีเห็นงามให้ในทันขับรถพาทิพย์กรุงเทพตามลำพังเลยครับ
ก็ มันจะเป็นอะไรไปเล่า ตอนนี้นะหนูทิพย์ก็อยู่ในสถานะอิสระนี่นะ
คุณย่าพูดแบบนี้เหมือนอยากให้ทิพย์มีสามีใหม่เร็วๆนะครับ
<laughs> ย่าไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
คุณย่าคิดว่าอุบายตื้นๆแค่นี้ของคุณย่าเนี่ย จะทำให้ผมยอมจดทะเบียนกับทิพย์เหรอครับ ผมบอกเลยนะว่าไม่มีทาง
ก็แล้วแต่แกจะคิดนะตะวี แกมีธุระแค่นี้ใช่ไหม ย่าจะนอนละ
นี่คุณย่าคิดจะทำอะไรของเขา ทำแบบนี้จงใจให้เราหึง ไม่มีทาง เราจะเอาคืนย่าให้ถึงที่สุดเลย
คุณย่าล่ะลูก
เข้าไปนอนแล้วครับ
แล้ววีทานข้าวมาหรือยัง นี่มืดมากแล้วนะ
ยังเลยครับแม่แต่ผมเบื่อๆไม่อยากทาน
แม่หาอะไรให้ทานไหม
ไม่ดีกว่าครับไม่ต้องยุ่งยากหรอก
งั้นทานนมอุ่นๆหน่อยนะ แม่อุ่นไว้ให้จะได้นอนหลับสบาย
แม่นี่ช่างเอาใจเหมือนกับศรีประภาเลยนะครับ
พูดแบบเนี้ย วีจะบอกกับแม่ว่าชอบสีพางั้นเหรอลูก
<laughs> แล้วแม่ล่ะชอบเขาหรือเปล่า
แม่ชอบและรักทุกคนที่ลูกของแม่รักนะจ๊ะ ขอเพียงแต่ลูกของแม่อย่าหลอกตัวเองก็พอว่าลูกชอบใครอยู่
แม่พูดแบบนี้หมายความว่ายังไงครับ นี่คิดว่าผมยังมีเยื่อใยกับทิพย์อยู่เหรอ
เรื่องเนี้ยแม่คงพูดอะไรไม่ได้ ลูกน่าจะรู้ดีอยู่แก่ใจตัวเองดีนะ
เออ ไม่ใช่นะครับแม่ ผมไม่เคยมีเยื่อใยกับผู้หญิงคนนี้มานานแล้ว ตั้งแต่วันที่ผมรู้ว่าเขายอมทำทุกอย่างเพื่อเงิน
หน้าตาหมองๆนอนไม่หลับเหรอแม่พา
ค่ะ พานอนไม่ค่อยหลับนะคะแม่
ฉันถ่ายว่าเป็นเรื่องของตะวีกับหนูทิพย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตะวีเป็นแบบเนี้ย พาคงนอนไม่หลับหรอกค่ะคุณแม่
ก็ลูกชายเธอน่ะปากแข็ง รักหนูทิพย์แต่ก็บอกว่าไม่สนใจ
ตะวีบอกว่าที่ไม่รักหนูทิพย์เพราะหนูทิพย์เห็นแก่เงินเขาก็เลยไม่สนใจ
นี่วีพูดแบบนั้นมันก็ไม่ถูกนะ หนูทิพย์เป็นเด็กกตัญญูทำทุกอย่างเพื่อกู้สถานการณ์ครอบครัว
ตาวีก็บอกว่าน่าจะมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ ไม่ใช่ทำแบบนี้เหมือนคนไม่มีศักดิ์ศรีที่เอาตัวเข้าแลกเพื่อเงินทอง
ใช่สิ เจ้าวีมันพูดได้ เพราะมันโชคดีที่เกิดมาไม่ได้มีปัญหาเงินทองแบบครอบครัวของหนูทิพย์ มันไม่รู้รสชาติของความเดือดร้อนเวลาไม่มีเงินหรอกว่าคนที่โดนน่ะจะมีสภาพเป็นแบบไหน
แล้วนี่คุณแม่ปล่อยหนูทิพย์ไปกับนายทันแบบเนี้ย คุณแม่ไม่กลัวหนูทิพย์จะใจอ่อนกับนายทันเหรอคะ
เชื่อคนแก่สิแม่พา แม่ทิพย์ไม่เคยรักสถิทันอะไรนั่น ถ้าหากรัก ก็คงจะไม่ตกลงรับจ้างเรื่องในวีหรอก
แต่สงสัยในวีจะมีถ่านไฟเก่าคุกับสีประภานะคะ เห็นเวลาพูดทีไรยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มากเลยนะคะคุณแม่
อืมฉันก็ได้ยินมาเหมือนกัน แต่ก็เอาเถอะ ถ้าในวีมันรักจริง เราก็ต้องรับผู้หญิงคนนั้นให้ได้ แต่ขอให้อย่าขาดกับนายภาคีนัยนั่นก่อนก็แล้วกัน
แต่บอกตรงๆนะคะ พาไม่ชอบสีประภานั่นเลยอ่ะ
ทำไมล่ะ ก็ไหนบอกว่าลูกรักใครชอบใครแม่ก็จะรักด้วยชอบด้วยไง
แหมคุณแม่คะมันก็รู้สึกตะขิดตะขวงใจนิดนึงที่ศรีประภาเป็นเมียของผู้ชายอื่นมาแล้วแถมยังมีลูกติด พายังหัวเก่าอยู่นะคะคุณแม่ อยากได้แม่ของหลานที่เป็นผู้หญิงพรหมจารีอยู่
แต่ฉันน่ะกลับไม่คิดอย่างนั้นนะ ใครก็ตามที่จะมาเป็นสะใภ้ของฉัน ขอให้เป็นคนดีพูดดีคิดดีแล้วก็ทำดีแล้วที่สำคัญคนของเราชอบเขาก็พอ
แต่พารักหนูทิพย์นะคะคุณแม่
ฉันก็รักหนูทิพย์นะ แต่เราก็ต้องเผื่อใจไว้บ้าง กับคนที่ไม่ใช่เนื้อคู่กัน มันก็ต้องพลัดพรากจากกันแล้วก็ไปหาคู่ที่แท้จริงของเขา
แต่พาคิดว่าตาวีกับหนูทิพย์เกิดมาเป็นคู่กันนะคะ
แต่ฉันว่า กามเทพกำลังหลงทางมั้ง ก็เลยไม่แผลงสอนรักสักที
สักวันเถอะค่ะ มันจะต้องมีวันนั้น วันที่ในวียอมมาอยู่ร่วมบ้านเดียวกันถึงแม้จะไม่จดทะเบียนสมรสกับหนูทิพย์ก็เถอะค่ะ
แต่ถ้าวันหนึ่ง ในวีเกิดไปจดทะเบียนสมรสกับผู้หญิงอื่น สมบัติของน้องปลื้มก็จะกระจัดกระจายออกไป
และเราจะทำยังไงดีล่ะคะคุณแม่
เราเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกเราทำได้แค่ดูกันต่อไปว่าวีน่ะมันจะเอายังไง แต่ฉันเชื่อว่า มันคงไม่ปล่อยให้เนธานได้ใกล้ชิดหนูทิพย์ได้นานหรอก ลูกชายของหล่อนน่ะมันหมาหวงก้าง
<laughs> คุณแม่ก็ที่พูดน่ะหลานชายตัวเองนะคะ
อืมก็แน่แหละ เพราะมันน่ะเป็นหลานของฉันนะสิ ฉันถึงได้รู้นิสัยใจคอของมันได้ดีไง
อะไรจ๊ะอิน พี่ไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็พี่กินข้าวไปนิดเดียวเองอะเมื่อเช้าก็กินไปสองคำ นี่ถ้าไม่มียาหลังอาหาร สงสัยพี่ทิพย์ไม่กินข้าวใช่ไหมคะ หรือว่าอินทำไม่อร่อยคะ
อร่อยจ้าแต่ว่ามันรู้สึกตื้อๆน่ะ
สวัสดีครับกำลังทานข้าวกลางวันอยู่เลยผมมาช้าไปหรือเปล่านี่
อ้าวพ่อทันทำไมไม่ได้ยินเสียงรถ
อ๋อผมจอดไว้หน้าบ้านครับแล้วก็เปิดประตูเล็กเข้ามาขอโทษด้วยนะครับที่ไม่ได้กดออดหรือเรียก
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ บ้านนี้น่ะยินดีต้อนรับพ่อทันเสมอ
จริงสิครับผมซื้อก๋วยเตี๋ยวหลอดทรงเครื่องเจ้าอร่อยมาฝากครับจำได้ว่าตอนสมัยเรียนทิพย์ชอบแวะไปทานที่ร้านนี้เป็นประจำเลยใช่ไหม
แม่ดีจังขอบใจมากนะพ่อทัน ยายอินเอาไปเทใส่จานให้หน่อยป้าอยากกินอยู่พอดีเลย
ได้ค่ะ
เป็นไงบ้างทิพย์
ก็เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปหาหมอให้เช็คดูด้วย รู้สึกว่าหมอทางโรงพยาบาลที่อุดรได้โอนเรื่องมาที่นี่ให้แล้ว
อ๋อใช่ครับนี่ทานแวะไปที่โรงพยาบาลมานะหมอบอกว่าพรุ่งนี้เช้าให้ทิพย์ไปได้เลย
ได้แล้วค่ะคุณป้า
ทำไมทำหน้าตาแบบนั้นล่ะอิน กลัวอาหารที่อินทำจะไม่มีคนทานงั้นเหรอ ไม่ต้องห่วงเราจ้าเดี๋ยวพี่รับผิดชอบให้เองทั้งหมดนี่เลย
<laughs> ดีจ้ะ ทานเยอะๆนะพ่อทัน
เอออิน พรุ่งนี้เช้าอินไปโรงพยาบาลกับพี่นะ
ไม่ต้องห่วงป้านะไปเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อย คุณทันจะต้องขับรถด้วยอาจจะไม่สะดวกที่ต้องดูแลยายหนูดีอีก
แล้วจะได้ช่วยพยุงพี่ไงจ๊ะ
อินน่ะไม่มีปัญหาหรอกค่ะยินดีแล้วก็เต็มใจจะไปกับพี่ทิพย์อยู่แล้วแต่กลัวว่าเจ้าของรถจะไม่อยากให้อินนั่งรถไปด้วยนะสิคะ
อินทำไมคิดแบบนั้นล่ะ
อินขอตัวก่อนนะคะพี่ทิพย์อินมีงานต้องทำ
เออยายอินเป็นอะไรของเขานะเดี๋ยวนี้ชอบทำหน้าหงิกเหมือนคนอารมณ์ไม่ค่อยจะดีเลย
ปล่อยอินไปเถอะค่ะแม่ก็คงจะงานหนัก
อืม ทานข้าวสิพอทานอาหารยายอินอร่อยนะ
ขอบคุณครับคุณป้าแต่ไม่เป็นไรดีกว่าครับ เป็นอะไรของเขานะเราพูดจาอะไรดูขัดหูขัดตาอินไปหมดเลย
เออแล้วทันไม่ทำงานเหรอ เมื่อวานน่ะบอกว่าลามาส่งทิปแล้วเนี่ยก็ยังอยู่กรุงเทพอีก
ทันลาพักร้อนแล้วล่ะทิพย์ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อ่ะนี่ทิปทำให้ทันลำบากหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าเลยทันตั้งใจจะมาอยู่กับแม่ด้วยล่ะไม่ได้มานานแล้ว
แล้วแม่ล่ะสบายดีเหรอทัน
อืมก็ตามประสาคนแก่แหละนะแต่แม่ก็สุขภาพแข็งแรงดี
ยังไงทิพย์ก็ฝากความคิดถึงให้แม่ด้วยนะทัน
อ๋อได้สิท่านจะบอกให้
แล้วเนี่ยทันมีธุระที่ไหนอีกหรือเปล่า
ทิพย์ไล่เราเหรอเนี่ยโอ้ทำไมไม่เห็นถึงความรักของเราบ้างเลยนะทิพย์ เรารักเราหวังดีด้วยทุกอย่างเลยนะ เออเดี๋ยวจะไปธุระหน่อยนะอืมงั้นเดี๋ยวทันกลับเลยดีกว่า ไว้ผมจะซื้อของอร่อยๆมาให้ทานอีกนะครับคุณป้า
<laughs> ไม่ต้องห่วงหรอกพ่อทานแค่มาเยี่ยมก็พอแล้ว
ครับงั้นผมขอตัวก่อนนะครับไปไหนของเขานะหายไปเลย จงใจหลบเราทำไมอะเอ๊ะนั่นอินนี่ไปซื้อของมาเองโอ้โหของเยอะแยะไปหมดเลย เอออินไปซื้อของมาเหรอมาพี่ไปส่งที่บ้านนะ
ไม่ต้องค่ะอินเดินกลับเองได้แค่นี้เอง
เดินตัวเปล่ายังไม่ค่อยไหวนี่หอบของอีกบานเลยพี่ช่วยดีกว่านะ
ไม่รบกวนดีกว่าค่ะ
อินโกรธอะไรพี่หรือเปล่าทำไมต้องปฏิเสธความช่วยเหลือจากพี่ด้วยอ่ะเราไม่ใช่คนอื่นคนไกลกันสักหน่อยนะ
คุณทันอยากสร้างคะแนนจากพี่ทิพย์เพื่อจะมาเป็นพี่เขยของอินเหรอคะ
อินอินพูดเหมือนพี่พี่ทำเพราะแกล้งทำไม่ได้ทำเพราะความเต็มใจใช่ไหม
หรือคุณจะปฏิเสธล่ะ คุณอยากทำให้ทุกคนในบ้านพี่ทิพย์ชอบคุณเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่กีดกันความรักของคุณกับพี่ทิพย์คุณก็ทำไปสิคะแต่อย่าเอาดิฉันเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
อินไม่สนับสนุนพี่งั้นเหรอ
พี่ทิพย์มีปัญหามากอยู่แล้วสามีของพี่ทิพย์อาจจะเข้าใจผิดก็ได้นั่นคือจะต้องไม่มีมือที่สามเข้ามาวุ่นวายกับครอบครัวของพี่ทิพย์ด้วยนะคะ
ฟังดูแล้วเหมือนอินจะหวังดีนะ
ใช่ค่ะ ดิฉันขอบอกเลยว่าจะขัดขวางทุกวิถีทางดิฉันไม่อยากให้น้องปลื้มมีพ่อเลี้ยงแบบคุณ
แต่ผมว่าเปล่านะอินหลงรักผมมากกว่านะ อินก็เลยไม่อยากให้ผมกับทิพย์ชอบพอกันไม่ได้หวังดีอย่างที่อินพูดหรอก
คุณศศิธันหยุดนะคุณอย่ามาพูดจาหยาบคายแบบนี้
ผมพูดความจริงต่างหากเล่า ผมไม่ได้หยาบคายสักหน่อยคุณไม่ยอมรับต่างหากว่าคุณรักผมคุณชอบผมไม่อยากให้ผมมีคนอื่น
คนบ้าคนเลวคอยดูก็แล้วกันว่าฉันจะทำยังไงต่อไป
ฮัลโหลสีพูดค่ะ
เออผมเองนะพี่สี
อ้าวทันเป็นยังไงบ้าง
เบื่อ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 ครับพี่
แสดงว่าต้องมีเรื่องอะไรไม่สบายใจแน่เลย มีปัญหากับคุณทิพย์เหรอ
ไม่ครับพี่สีแต่เป็นยายหมูอ้วนอินนะสิครับญาติของทิพย์ขนาด
อืมอ๋อ พี่จำได้ละ เด็กผู้หญิงที่ทันบอกว่าเป็นรุ่นน้องของทันใช่ไหม ที่สมัยเล่นบอลจะตามไปเชียร์ทันตลอดเลย
นั่นเลยครับพี่สียายหมูอ้วนน่ะทำตัวเป็นทศกัณฐ์ก็เลยเบื่อ
ทศกัณฐ์เรื่องอะไร
ก็เรื่องผมกับพี่สาเขานะสิครับผมอุตส่าห์ลาพักร้อนมาอยู่กรุงเทพเพื่อที่จะได้ใกล้ชิดกับทิพย์ดันเจอก้างอันใหญ่เลย
นั่นสินะ ถ้าไม่ใช่เพราะคุณทิพย์ทันก็คงไม่ไปกรุงเทพ
ก็ใช่สิครับ สอนที่อุดรก็ยุ่งอยู่แล้วและอีกอย่างผมก็ไม่ชอบกรุงเทพด้วยรถก็ติดคนก็เยอะน่าเบื่อมากๆเลยครับ
<laughs> แล้วไปอยู่กรุงเทพน่ะ ไม่ห่วงพี่กับน้องแพทบ้างเลยเหรอ
พี่สีก็ไม่อยากเจอผมแล้วครับตอนนี้ถ้ามีคุณวีอยู่ข้างๆอ่ะ
นี่ ไม่ต้องมาแซวเลย เออทันจะทำยังไงต่อไปเมื่อมีอุปสรรคแบบนี้
ก็ขอแค่ที่รักผมแค่นั้นนะนะอย่างอื่นผมไม่สนใจหรอกครับพี่สี
แล้วทันจะมานั่งเป็นทุกข์เรื่องอินทำไม
ผมกลัวเธอจะไปยุทิพย์ว่าให้เลิกยุ่งกับผมไม่ให้รักผม
เหลวไหลใหญ่แล้วทัน การที่คนเราจะรักใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่ความรู้สึกของคนคนนั้น ความรักน่ะมันบงการกันไม่ได้หรอกนะ ปัญหามันอยู่ที่คุณทิพย์ว่าเขารักทัน หรือว่ารักใครต่างหากล่ะ
ก็จริงของพี่สีนะ เอาเป็นว่ายังไงผมก็จะพยายามต่อไป จะไม่มานั่งท้อแบบนี้ละ ผมจะต้องสู้สู้เพื่อความรักของผม
พี่ทิพย์คะตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วจ้า เข้ามาสิจ้าอิน พี่กำลังอาบน้ำอยู่
จะแต่งตัวเลยหรือเปล่าคะ
จริงสิ วันนี้พี่ต้องไปโรงพยาบาลใช่ไหม งั้นอินเข้ามาช่วยพี่หน่อย เดี๋ยวทันมาจะได้ไม่ต้องรอนาน อินรอพี่ในห้องก่อนนะ พี่อาบน้ำเสร็จแล้ว ตายละ พี่ลืมเอาเสื้อคลุมอาบน้ำเข้ามา อินช่วยหยิบเสื้อคลุมอาบน้ำให้พี่หน่อยได้ไหม
อินลงไปรอข้างล่างก่อนนะ เดี๋ยวผมจัดการเอง
ได้ค่ะคุณวีงั้นเดี๋ยวอินลงไปข้างล่างก่อนนะคะ
อือฮึ นี่ แล้วเตรียมอาหารเผื่อผมกับน้องปลื้มด้วยนะ ผมยังไม่ได้ทานอะไรเลยตั้งแต่เมื่อคืน หิวไส้จะขาดแล้ว
ได้เลยค่ะเดี๋ยวอินจัดการให้อย่าลืมเอาเสื้อให้พี่ทิพย์นะคะ
เอาเสื้อให้ทิพย์ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะเดินออกมาแบบโป๊ <laughs> แย่เลยทีนี้
อินจ๊ะเช้านี้มีอะไรกินบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันต้องลงไปดู
คุณวี นี่คุณเข้ามาได้ยังไง
ยากตรงไหนแล้วผมก็เปิดประตูแล้วก็เดินเข้ามา
แล้วคุณมาทำไมทำไมไม่อยู่ที่อุดร
ก็ผมคิดถึงเมียผม อานาขอก่อนนะนะอืม
นี่ อย่านะนี่คุณจะบ้าเหรออย่า
อืม
แม่หนูดีพ่อวีครับอยู่ที่ไหนกันครับ
คุณรีบใส่เสื้อผ้าเถอะ ผมจะลงไปรอข้างล่างนะเดี๋ยวน้องปลื้มจะเข้ามา
แม่หนูดีครับน้องปลื้มกับพ่อวีมารับแม่หนูดีกลับบ้านครับ ทำอะไรกันอยู่ครับ
เออ น้องปลื้มครับ น้องปลื้มพาคุณพ่อลงไปข้างล่างก่อนนะคะแม่หนูดีขอเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะครับ
ครับแม่หนูดีครับน้าทันมาบอกว่าจะมารับแม่หนูดีไปหาหมอ
งั้นน้องปลื้มลงไปบอกน้าทันนะครับว่าตอนนี้พ่อวีกำลังอาบน้ำให้แม่หนูดีอยู่ ให้น้าทันรอไปก่อนนะครับ
ได้เลยครับ
น้องปลื้มเดี๋ยวลูก
ทำไม คุณจะลงไปทั้งๆที่มีชุดคลุมแบบนี้เหรอ
ฉันจะไปตามน้องปลื้ม ถ้าแกพูดแบบนั้นออกไปฉันจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน
ทำไมล่ะมันจะแปลกมากเหรอ ที่ผัวจะอาบน้ำให้เมียเนี่ย
นี่คุณจะบ้าเหรอ พูดจาหยาบคายแบบนี้ได้ยังไงกัน
อะไรคำว่าผัวหยาบคายตรงไหน ผมว่ามันชัดเจนดีออก
ไม่อยากเถียงกับคุณละ
ก็ดี ถ้างั้นก็รีบแต่งตัว กว่าจะไปหาหมอเดี๋ยวจะช้า นะเป็นอันว่าเดี๋ยวผมจะพาไปเอง ไม่ต้องให้คนอื่นพาไปหรอก
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ ท่านเข้านัดกับฉันไว้แล้ว จู่ๆมาทำแบบนี้ได้ยังไง
ทำไมจะไม่ได้ ผมไม่ว่าเขาก็ดีเท่าไหร่แล้ว อยู่ดีๆจะมาพาเมียผมหนีแบบนี้มันไม่ถูกนะ
เพื่อนช่วยเพื่อนไม่ผิดหรอกค่ะ
แบบนี้เรียกว่าชายชู้มากกว่า
อีกแล้วนะคุณ พูดจาหยาบคายไม่น่าฟังอีกแล้วนะ
ความจริงมันก็ไม่น่าฟังแบบนี้แหละ
คุณนี่มันจริงๆเลยนะ
อย่ามัวชักช้าเสียเวลานะแต่งตัวเถอะ รถในกรุงเทพช่วงเช้านี่มันติดจะตายไป เหมือนคนเป็นอัมพาตขยับไม่ได้เลย
ก็คุณมาอยู่แบบเนี้ย ฉันจะเปลี่ยนยังไงล่ะออกไปข้างนอกก่อนสิคะ
อืมไม่เห็นจะแปลกเลย ทำยังกับว่าผมไม่เคยเห็นอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยนี่บอกกี่ทีกี่ทีก็ไม่ฟัง
อยากเอาสบู่มาถูลิ้นผมไหมล่ะ เอางี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมเอามือปิดตาแล้วนับหนึ่งถึงสิบดีไหม
ไม่เอา คนขี้โกงแบบคุณนะเชื่อไม่ได้หรอก
งั้นผมหันหลังให้ก็ได้อะ รีบๆเปลี่ยนซะจะได้ลงข้างล่าง เสื้อผ้าอินจัดไว้พาดบนที่นอนนั่นแหละ เปลี่ยนซะไป
คนบ้า ปากก็ไม่ดีแถมยังเอาแต่ใจอีก เราไปรักคนบ้าคนนี้ได้ยังไงกันเนี่ย คนอะไรก็ไม่รู้ปากจัดเอาแต่ใจ เอาละค่ะเสร็จแล้ว
อ่ะถ้างั้นลงไปข้างล่างเลย
เออแต่คุณขับรถมาตั้งหลายชั่วโมง นอนพักผ่อนก่อนดีไหมคะ ให้ทันขับรถพาดิฉันไปโรงพยาบาลก็ได้
คือบังเอิญว่าผมไม่ได้ขับรถมาเองอะนะ เอาคนขับรถมาด้วย ก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยสักนิด
งั้นก็ตามใจคุณเถอะค่ะจะทำอะไรก็ทำสวัสดีตอนเช้าค่ะทัน
อ้าวลงมาแล้วเหรองั้นคุณป้าครับผมขอตัวพาที่ไปโรงพยาบาลก่อนนะครับเดี๋ยวจะสาย
เออแต่ว่า
คงไม่ต้องรบกวนคุณทันแล้วมั้งครับ เดี๋ยวผมจะพาเมียผมไปเองไม่รบกวนคุณทันดีกว่า
นั่นสิคะหมดหน้าที่ของคุณทันแล้วสามีเขาก็มารับภรรยาแล้วคนนอกก็ไม่สมควรจะเข้าไปยุ่งเรื่องครอบครัว
เออทันคะ พอดีคุณวีเอาคนขับรถตู้มาด้วยนะคะก็เลยไม่รบกวนทันดีกว่า
เออครับ
ไปทิพย์เราไปกันเถอะ รถจอดอยู่หน้าบ้าน
งั้นอินไม่ต้องไปแล้วใช่ไหมคะยังไงอินฝากพี่ทิพย์ด้วยนะคะ
อืมได้เลยอิน ผมจะดูแลพี่ทิพย์ของอินอย่างดีเลย
ไม่ต้องห่วงทางนี้นะคะเดี๋ยวอินจะดูแลน้องปลื้มให้เองค่ะ
ถ้างั้นฝากน้องปลื้มด้วยนะครับ แล้วผมไม่ทานอะไรแล้วนะ เดี๋ยวหาหมอเสร็จค่อยแวะไปทานข้าวข้างนอกกับทิพย์
เฮ้ยทำกับเราไม่มีตัวตนอยู่ตรงนี้นะ อินนะอินคอยดูนะสักวันจะเอาคืนให้ได้เลย ผมขอตัวกลับก่อนนะครับทุกคน
ทิปไปก่อนนะคะแม่แล้วจะรีบกลับ แล้วนี่น้องปลื้มอยู่ไหนคะเนี่ย
อยู่ในครัวมั้งลูกคงจะทานข้าวอยู่นะ
งั้นก็ฝากดูหลานด้วยนะคะแม่แล้วทิพย์จะรีบกลับ
คุณป้าขางั้นอินไปดูน้องปลื้มก่อนนะคะ
ไม่ต้องหรอกอินปล่อยน้องปลื้มทานข้าวคนเดียว ป้าขอคุยกับอินหน่อยนะ
ป้ามะลิมีธุระอะไรจะคุยกับอินเหรอคะดูท่าทางซีเรียสจังเลย
ป้าไม่เข้าใจ ทำไมอินถึงพูดแบบนั้นกับพ่อทันเขา รู้ไหมว่ามันเสียมารยาท
คุณป้าคะคนบางคนน่ะขืนมีมารยาทมากๆเขาจะไม่มีวันรู้ว่าอะไรผิดอะไรถูกหรอกค่ะ
พูดจาแบบนี้ได้ยังไงกันอิน
อินพูดในสิ่งที่ถูกต้องต่างหากค่ะความจริงน่ะเป็นสิ่งไม่ตายค่ะ
แต่ระวังเถอะคนพูดน่ะจะตายสักวัน
อินไม่เคยเป็นคนดีในสายตาของคุณทันอยู่แล้วค่ะ
ฮึมยายอินเอ้ย เรานะไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรก็ชอบไปกระเง้ากระง้อใส่พี่เขาอยู่เรื่อยเลยนะ
ช่างเถอะค่ะป้ามะลิอินไปดูน้องปลื้มดีกว่าคิดถึงตัวอ้วนๆนั้นจัง
เชิญฮะ
สีเองค่ะพา
อ้าวสี มีธุระอะไรเหรอ ทำไมถึงมาถึงนี่ได้ฮะ น้องแพทเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ น้องแพทไม่ได้เป็นอะไร แต่สีมีธุระจะคุยกับคุณ
คงจะสำคัญสินะ ปกติสีจะไม่มาหาผมถึงที่ทำงาน แต่จะโทรมามากกว่านี้นะ
ใช่ค่ะ คุณพาว่างจะคุยกับสีไหมคะ
อืมว่างสิ มีอะไรก็ว่ามาเลยนะ
สีต้องการจะหย่าค่ะ
อะไรนะ พูดใหม่สิ
สีต้องการหย่ากับคุณพาค่ะ
ไม่อยาก ยังไงผมก็ไม่อยากกับสีเด็ดขาด
ทุกวันนี้ เราก็ต่างคนต่างอยู่ แล้วจะทนกันไปทำไมคะ
ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่หย่า
คุณไม่ต้องกลัวเรื่องน้องแพทนะ สีจะดูแลลูกเอง
ที่อยากหย่ากับผมนี่จะไปหาชู้รักเก่าใช่ไหม
คุณพาคีนาย
ผมพูดแทงใจดำสินะ ตอนนี้ไอ้มาทวีมันจะฮุบสมบัติทั้งหมดแล้วนี่
คุณอย่าลากเอาคุณวีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ไม่เกี่ยวกับคุณวีสักนิด
ทำไมจะไม่เกี่ยว ตอนที่ไอ้วี มันยังไม่มาหาเธอ ไม่เห็นว่าเธออยากจะหย่าเลยนี่
สีว่า เรามาตกลงกันดีๆดีกว่านะคะ ถ้าหย่ากัน คุณไม่ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกเลย
แต่ถ้าเราหย่ากัน ผมต้องได้ค่าเลี้ยงดู
คุณพานี่คุณจะบ้าแล้วเหรอ
ไม่บ้าหรอก ถ้าอยากจะหย่ากับผม เอาเงินมาห้าล้าน
สีไม่มีเงินมากมายขนาดนั้น
แต่ไอ้วีมันมีนะ มันอยากได้แฟนคืนก็ต้องลงทุนกันหน่อยสิ
สีจะไม่ยอมจ่ายแม้แต่บาทเดียว
ก็ตามใจ ผมไม่ได้เดือดร้อนอยู่แล้ว อยู่แบบนิตินายแบบนี้ก็ดีดีกว่าตั้งเยอะ
ฉันจะฟ้องหย่า
เอาสิ ไปฟ้องเลย หาทนายดีๆหน่อยนะ แล้วถ้าคิดจะเอาชนะผมนะจะบอกให้ว่ามันยากมาก
คุณมันไม่ใช่สุภาพบุรุษ
ใช่ ผมไม่ใช่สุภาพบุรุษ แต่ผมก็เป็นผัวคุณได้มีลูกให้คุณได้
คอยดูกันแล้วกัน ว่าใครจะชนะ เราจะได้เห็นดีกันนะคุณพา
<laughs> ผมพร้อมเสมอ <laughs>
คุณวี นี่มันไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่คะ
แล้วใครบอกคุณว่าผมจะพาคุณกลับบ้าน
แล้วคุณจะพาไปไหนคะ เราต้องเลี้ยวขวานี่นา
เอาเถอะนะใกล้จะถึงแล้ว ผมไม่พาคุณมาขายหรอกไม่ต้องห่วง
คุณก็บอกสิคะว่าจะพาไปไหน
เลี้ยวซ้ายนี่ก็ถึงแล้วดูสิ
ที่ว่าการอำเภอบางแค เอ๊ะ คุณพามาทำไม มีธุระอะไรที่นี่เหรอคะ
หืม <laughs> มาทำบัตรประชาชนมั้งถามได้ มา ไปคุณ ลงจากรถได้แล้วมัวแต่นั่งอยู่นั่นแหละ
คุณวี
ท่านผู้ฟังที่รักกามเทพหลงทางจะเป็นประพันธ์ของกรุงยอฉัตรฟ้าครามจัดทำเป็นละครวิทยุจากการแสดงของคณะเกศทิพย์รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกัลยาธนคงควบคุมการแสดงรุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ขอเชิญท่านติดตามกามเทพหลงทางในตอนต่อไปซึ่งคณะเกศทิพย์จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกันขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ